ร้อย กินข้าว
นี่ สองอันติ ได้แล้ว ยายไปเด้อ
ยัง
ของไผ
ของไผ เอาจะจับ
มีใหญ่เรื่อยตัวนี้นะ เอาน้อยเดียวก็พอจะมันกินเบิด เออ นะของเจ้า
ใส่ถ้วยแล้วมึงน่ะ จ่อย เอาเนี่ยอยู่บ่
มึงเอาจานหน่อยเถอะอ้วน
เอาเนี่ยอยู่
กูใส่ถ้วย เมื่อไหร่แล้วมันหล่นจานเลยนี่
จานนั้นมันกินยาก ยังจานชามใบอยู่
ตายหน้ามึง ตายหน้ามึง
ไม่จ่อย ใส่ไหนมัน
จอยมึงเอาสำนี้
ไอ้เนี่ย
จะไปนี่ปะลุง
เดี๋ยวก็นั่งแน่โน่
มึงก็จ่อย
แม่ ถ้วยตัวน้ำมาให้ทั้งสิ้นทั้งอันเคยลาเคยกบเลย
เอาในถามได้ไหม
ได้ยินแต่แม่ค่ะ น้ำจะเอาไหม แกงไก่นะ เอามา
ได้
เอาในหาลูกไส้เรื่อย
คนบ่ได้กินยาก
แล้วบ่เอาถ้วย
น้ำมัน
มันบ่มีถ้วย
เอาไหมนี่ อันนี้หนึ่งเนาะ มันเผ็ด เอาอะไรถั่ว
อย่าวางเขาน้ำในเด้อก็
เอาเนาะ
มันเหี่ย มันติ่งแห้งบ่ได้
ป้าเป็นกินข้าวแล้ววันนี้
กินน้อยขึ้นมานี่
อยากว่ากินข้าวแล้ว ได้ แม่เพ็ญ หมอมึงแล้วเลย
เอากินข้าวบ่
เออ ได้
อีซีมึงยังงาบไร
เจ้า เจ้า ห้องจอย
เอานี่จี เอาเงินไปจะจอยนั่น
จ้า
จอยมันคือหน้าเหลืองค่ะจอย อีสาน อีสานละผัดสารนี่
แล้วใช้คนเศร้าของคน
กันนะบ่กระปุ่นนะ
ใครจะเอา ใครจะกิน ยื่นมา
ขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ เยื่อยพาผัวขึ้นมากินแม่เยื่อย
ยืดลูกแม่พ่อแกถั่วใหญ่
พูด พูดถ้วยใหญ่มีอยู่นี่เอาถ้วยข้างล่างนี่
เอาถั่วทั้งล่างหน่อยไง
มันคนบ่ได้เอาถ้วยนอก เอาหยิบมา
บาทข้าวปุ้นมึงสิเหลือเด้อสิบอกมึงเอาแต่ถ้วยน้อยเขาเจ้ากินนี่
พระเจ้าสีห่อใส่ถุง
อุ้ย ฝนตกพี่น้อง
ตาทางนั้นน่ะตก
น้องซี
ตำหุ่งไปคือเรือตัวนี้น่ะ
เดี๋ยวเราก็นั่งเอาไว้ข้างล่าง
เราจะไปเป็นยังนี่นะ
อ้วนเอาไปไหม จีโน่อย่าไปอีกแน่จีโน่ไปเฮียงกับอีจอยนะกาดค้ากระโหลกกับมันนาน โอ้ยปัจเจเหอยังมาแล้วยังมากมัน
ให้กูนั่งกะโล
นั่งลงเจ็บแจบ นั่งคัดสมาธิเจ็บแจบอ้วน
คิดก่อน
<coughs> จกติบข่าวติบเดียวบ่นะกับเมียนะ
แม่
ข่าวเมียอีกต่างหาก นานบากอ้วนบาทนี่
กระปุ่นนี่บ่เอาบ่หอมเพียน
นานเห็นบอกกูว่าแล้วสุดท้าย
ขี่รถไปที่ร้อยมันจะไหวนะลูก
น้องน้ำพี่คน
กินข้าวเบิดแล้วทั้งเทิงนะแม่
สุดจัด
ขอบใจทีมงานทุกคน แล้วส่งให้เกิดการใช้หาว่าเขาหนึ่งสองหัวสามหัว ไว้มันอยู่ในติ๊บใหญ่เนาะ
ติ๊บใหญ่ห่างบอกหูจักจก บ่ได้แต่งงานบ่ได้ตื่นงานขู่ตื่นคน
ยกใส่จานนั่น
บ่แน่นะอีแม่ซ้อนนะกับบรรดาพวกนั้นจกติ๊บเดียว หาคนข่าวแล้วอีกต่างหาก
เล่นเลยเอาข่าวลงมาเลยเฮ้ย ข่าวเบิด
หืม
ไปขึ้นกิน
สีมึงกินบ่นี่
นี่เลย
เน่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 
เอาจิพามาตามมาเด้อ
คือว่าไปพูด จกทางนี้ก็ได้
เด้ในจอยกับสวัสดิบขนาดจกแล้วไม่แม่
กระสร้างกว่าเขาอยากกินน้ำข่าวอีแม่ เขาหมากลาวเสน่ห์แล้วสำได้ก็เบิ่งนะกลัว
จกจกใส่กันตัวได้ร้ายกับจกจก
หุ่มเพิกบรรดาผัวจกน้ำมัน จกข่าวน้ำเมียเถา แม่ แม่ เสน่ห์แม่แรงนะแม่เนาะ บรรดาผัวก็เดแขนใส่แซ่วๆนะแม่
ตามมาหงอะไรเงี้ยมา
โอ้ยหิวข่าวมึงมึนตาบ่ข่าวทางปีก็มี
แรงมาทำมาอ้วนตามมาหงทางนั้นมันยัง
เนาะสี
คนปล่อย
โอ้ตั้งแต่มาซองจานทั้งนี้
ฝนตกดึงมาก่อนเด้อจอยมึงมาเทิงมึงก็ยับมา พายตามมาหุ่งสู
กูว่าเอ้ย
สัว พายตามมาหุ่งนะ อีหยังกับบ่ใส่มึงดูมักเล่นกับบ่มี จะแม่นซาด
เอามาให้
บ่มีแล้วเนาะ
ไปล่างเอา
สูสิตามเฮียคำว่ามันบ่มีน่ะบ่ อุ้ยไก่เพิ่นคือดากดำแท้สู
แสดงนะก็นอนเนี่ยกับบอกมันซื้อถั่วใหญ่มาไว้นี่ในจะ2 โล
แม่นนะ
เนาะเฮ้ย อ้าวรถตู้แล้วเลย ซื้อตัวใหญ่มาไว้ในจะ2 โล
รถตู้จ้าได้น้อยนะตู้เอ้ย มันก็จ้าอีกทีนะตู้มันแบกกับติ๊บเขาอยู่
จับเนี่ยไปแล้วบ่แห้งเลย
จอดฝึกเอาไปฝึกก่อนนะ เออ
ลูกเล่นลูกมันก็
แย่มันบ่ได้สอนนะเปิดประตูกับ
มันไปเลยเนาะ
โอ้ยเรียนไล่จนสิเป็นลมกับบ่ได้ขึ้นมาดอก
ว้าย
โอ้ยจิโน่สิไปนั่งเอา
อืม
เอานะสิไปหอดใส่
เคยมึงไปตามเองเฮ้ย
เออจิโน่สิไปเอาเองขี่รถนั่งรถมาสั่ง
เอาในไปเอา
เอากะกิ้งน้อย
จอยมึงเอากระดูกเลยมาให้กูกินจริง ใต้หนาวมึง พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี่ผมมันยาว มันทัดหูมันกับ มันถึงอยู่ได้เวลามันทัดหูเนาะ
กิ้งน้ำสีแดงน่ะ
แต่กี้ที่หัวโปกว่า หัวโปกหัวทัดหูอยู่ว่าสั่น
อันนึง
สีแดงเลยค่ะ
อีแล้วไปเอาขึ้นมา
เจ้าบ่ได้หิวมาสีแดง เจ้าบ่เห็นกันอยู่ไหนนะ
สีแดงใช่จอยชื่อขึ้น
เอาไปเสียอีกกระพุ่นนะ
จอยชื่อขึ้นมา
อืมจุดสวดถั่ว แม่
เบิดซะ
แซ่บป่ะแม่กินข้าวกับผัว นายแซ่บว่าแกงไก่ยังนะบอสโซ นายแซ่บว่าแกงไก่ยัง แล้วบางอีแม่แล้วจ้ำหน้ามันอยู่ได้ในนาน อีแม่กับบปากเนาะมันว่าเรื่องพื้นชาวบ้านน่าจะเป็นเก่งค่ะ
ถ้าแม่ป่าเขาก็จะแม่สิกินเก่งแม่ก็เลยบอกว่า จะเลยแม่เป็นบ่ทันห้องห้องแม่แบบว่า
อย่ามาสังเงียมสังเงียมเกี่ยมคมแล้วแม่เอ้ย อย่าเกี่ยมลาย
ขอกินก่อนเลย
แกงไก่แซ่บพี่น้อง
เอาแกงไก่ทั้งไก่
พี่แม่
ดูจะมาทางหมอวินเลยแล้วบ้าแกงไก่นะ
นี่มาข้าวน้องคนนี่
นั่นจะเป็น
มาข้าวรถนี่
ต้องใส่เมื่อพิษการ
แม่ไปมาปรึกษาว่าจะเกี่ยวอยู่บ่ครับ
สากันเนาะถ้าสิเกี่ยวไงเขาลงเลยเนาะ
แม่เขาจะลงกันว้าว
เอาเขายังมาทันแล้วบ่
ตกกระลำกินอะไร
อันหน้าเอานะเอาต่อเลยรอบแรกยังกับบ่ได้เสีย
เนาะ เขาก็มึงย่อให้เลยเนาะ ถ้าเป็นแม่ก็สิเอาคือกัน
เอาได้แม่เอ้ยอียังกับบ่ได้เสีย
เพราะแม่หมูย่อให้เลย
โดย
แม่พวกนี้อันหนึ่ง
นี่นะ นี่ก็ไว้ตั้งที่เลยนะ
บอกให้ลูกมากินเบียร์
อาการของดี
ได้ยินอยู่บ่เอื้อย อ้าว
แกงไก่นี่ ยับไป
โอ้ย มึงเนาะ
ทางร้านนั่นน่ะค่ะ ของเจ้า น้ำเย็น
เอาไปยังจดการจานกูเนาะ
จอกมันก็ได้อาม่าบอกอยู่ในน้ำ
บ่วงอยู่ทางล่างนี่นะ บ่วง
เอาบ่วงตักโลด
บ่เราจองมาพุ่น
เอาบ่วงตักโลด
ไม่ได้เท่าไหร่ แม่มันนี่ถ้าเช่นถูกด้วยจะยอมได้เลยเนี่ย
เราใส่สายตาใส่กันบ่เฮ้ย
ยังไงยัง น้ำแข็งบ่ น้ำแข็งอีเอื้อย
น้ำแข็งอยู่ข้างหลังพี่
เอื้อยมึงก็เบิ่งเอื้อยใหญ่นี่เด้อเอื้อยเด้อ โอ้ หากะตื่น เมียน้อย
เขาก็ติดแล้วของฉันนะ
หน้าเหลือเชื่อสู ปีนี้เจนวล เอ้ย เจนวลแล้วก่อนหมู่ เหลือเชื่อ
ได้ยักสอบ
อันที่มันจะลากลังหมู่
ได้ยักสอบปีนี้
ได้ 10 ปลายกระสอบแล้ว
เต้นหน้าคนเดียวได้ 110 ปลายสอบนะ
ทัวกูได้ปากกระจับเหรอ บอกกินฮอดกัน
เฮ้ย เล่า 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 อ้าบ่ได้บ่จัก
อ้าบ่ได้ก็มันหนักเลย
ใช่ในปีนี้แล้วก่อนหมู่ดำก็คือกัน ปีนี้มันจะลากลังหมู่
แล้วก็คุ้มมือเดียวบ่พอ นี่ลูกก็สองก็สาม เดี๋ยวลูกไปบอกตัวกันนั่นแหละ เรื่องบ้านว่างเพิ่มจ้ะ
เป็นหยัง
จ้างเขาไว้ธรรมดา
ไปแต่ไปส่งประชุมเนาะ
3-4 มื้อเกี่ยวนะ มันเป็นของเราเลย
ว่าไปส่งประชุมมันว่า
เป็น
ยัง เครื่องมันแดดนะ
ว่าเชิงพิษของเขา
ใจรถที่โน่ อย่าไปใกล้นะท่านจ้อยว่าเรามีแฮงแน่
แม่เอ้ย มึงเอาน้ำแข็งใส่ให้ลูกนะเอ้ย ได้นะกุญแจน่ะ
สะก้อนเลย มีเยี่ยมได้มาส่องนี่
ใส่น้ำอีกบ่ฮะใส่น้ำเพิ่มอีกบ่กระพุ่นนะ
กินเบิดบ่อ้วน
ครับอีกจอยทำพูดดูใส่น้ำเพิ่มอีกบ่
บอเลย โอ้ยเทสแล้วค่ะนะอิ่มแล้วจ้ะจ้อย
สิ กินอะไรให้มันได้มีแฮง เมื่อปากันกับผัว
มีแห้งตีกัน
อีแม่คือการกินอะไรแล้วไปพิษกันกับผัว มันจะได้มีแฮง
ตอนอิ่มนั้นบ่พิษดอกแม่เนาะ
อย่าให้อีซีอยู่กับอีแม่เนาะ อีซีกับผัวอีแม่กับผัว อยู่ใกล้กันเนาะซี
แล้วเลยแหละถึงมือเลย จะจ้างถึงมือที่แล้ว
บ่ว่ามันนักเพิ่นจะถูก ได้เขา
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องสำนีกันเด้อพี่น้อง
เมีย